ภาณุยังไม่ตื่นเหรอ
เดี๋ยวผมหยิบของก่อนนะพี่
เขาบอกว่าถ้าพวกคุณตามหาเขาไม่เจอก็จะมาถ่ายคลิปวันนี้
เรากำลังจะไปกันที่ฮาร์เบอร์แลนด์นะทุกคนหรืออันนี้คือคำใบ้ที่อยู่เกี่ยวกับฮาร์เบอร์แลนด์มันมีฮาร์เบอร์แลนด์กับฮาร์เบอร์ไอแลนด์
พี่เอกอยู่ไหนอ่ะ
ภาณุ ภาณุอยู่ไหน ภาณุอยู่ไหนหาไม่เจอเลย ไปยัง
ไปแล้ว
ภาณุยังไม่ตื่นเหรอ
เดี๋ยวผมหยิบของก่อนนะพี่
ไม่รู้ต้องถามเก่งเมื่อคืนเล่นเกมถึงกี่โมง
อะไรคะ
เปล่าค่ะ
ทำตัวมีพิรุธนะคะ
ไม่มีค่ะ
ภาณุอยู่ไหนคะ
ถ่ายทำไม ไม่คุณถ่ายทำไม
<laughs> ไม่มีอะไรเขาแค่บอกว่าไปหาเขาให้เจอนะ
มี ฮะ
เขาไม่อยู่แล้ว
อ้าวพี่
อยู่ในห้องไงนั่งเล่นเกมอยู่
ไม่อยู่ ไม่อยู่ไม่มี
เบบี้
นี่ไงภาณุ
ไม่มี
ไม่ต้องหาแล้ว
เอ้า แล้วจะไปหาจากไหน
ผมมีคำใบ้ให้คุณ
คือ
เพราะว่ารอบที่แล้วคุณมีคำใบ้ให้เขาใช่ไหม
อ๋อ โอ๊ย
ใช่
ผมเกี่ยวอะไรผมไม่เกี่ยว
เขาบอกว่าถ้าพวกคุณตามหาเขาไม่เจอก็จะมาถ่ายคลิปวันนี้ คุณจะไม่ง้อเขาหน่อยเราสุดที่รักคุณเลยนะ
เล่นกับเขาหน่อยว่าอยากเล่นซ่อนแอบ
ใช่เนี่ยคำใบ้ของเขาเขาให้คำใบ้มา
อยากเล่นอยากซ่อนไหน
เขาไปอยู่ในแมงกะพรุน
ออนเซ็นเปล่าครับพี่
แมงกะพรุนมีเปล่าแมงกะพรุนตรงนั้นอ่ะ
ออนเซ็นก็เป็นไปได้ออนเซ็นไหนอะเรากำลังจะไปกันที่ฮาร์เบอร์แลนด์นะทุกคนหรืออันนี้คือคำใบ้ที่อยู่เกี่ยวกับฮาร์เบอร์แลนด์มันมีฮาร์เบอร์แลนด์กับฮาร์เบอร์ไอแลนด์
เอาช่วยกันวิเคราะห์ดีว่ามันจะคือตรงไหนอะคนที่
เฮ้ยหรือว่าไอ้นั้นหรือ
อันนี้คือสไล
ไป
เปล่า
เดอร์อันนี้คือน้ำผมว่าใช่
แล้วสไลเดอร์ข้างนี้อีกข้างหนึ่งไม่มีหรอ
ลมหรือเปล่าลมลูกบอลน่ะที่มันลอยขึ้นมา
อ๋อ ถ้างั้นก็ต้องมีลูกบอลกลมๆดิ
หรือว่าพี่เอกคิดไม่ถึงเลยไม่วาดลูกบอล
เขาอาจจะวาดรูปไม่สวยเฉยๆไม่รู้เขาให้กระดาษผมใบเดียวแล้วเขาก็หนีไปเลย
รู้ไหมมันคือที่ไหน
เอางี้งั้นเดี๋ยวเราจะไปที่ฮาร์เบอร์แลนด์กันก่อนแล้วก็ค่อยเริ่มตามหาดีกว่าถ้าไปถึงแล้วภาณุไม่อยู่ฮาร์เบอร์แลนด์เราก็เล่นเลย
โอเค เห็นด้วยเห็นด้วยให้เขาซ่อนไปให้เขาซ่อนไปคนเดียว
ผมว่า ถูกผมว่ามีสิทธิ์เป็นไปได้นะเพราะว่าเรากำลังจะไปที่ฮาร์เบอร์แลนด์กันไงดูดิเราเตรียมตัวกันทุกคนดูชุดเตรียมพร้อมขนาดนี้มันก็แน่นอนอยู่แล้วว่าน่าจะอยู่แถวนั้น
ล็อกแซบ
ลองถ่าย Google ดิแล้ว search ใน Google ดู
เอาถาม ChatGPT หน่อยนี่ที่ไหน
นี่คืออะไร
ไม่เหมือนถ้วยเฟิร์นมันไม่มีแก้วอ่ะ
ไหนผมถ่ายใน Google นี้
คำถามคือเขาไปยังไงเก่งจังวะไปแบบหนีไปเลย
เขานั่ งแก๊ปไปไง
แมงกะพรุนจริง
นี่ โอเคไปฮาร์เบอร์แลนด์
เจอกัน
โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็มาซ่อนอยู่ที่สวนน้ำลอยฟ้าฮาร์เบอร์ไอแลนด์นะฮะทุกคนผมไม่รู้ว่าฝั่งนั้นเขาจะมาเจอผมหรือเปล่าผมมาแต่เช้าผมนั่งแท็กซี่มาก่อนเลยนะครับทุกคนตอนนี้นะผมจะบอกว่าครับทีมหน้ากำลังจะเดินทางมาไม่รู้ว่ากำลังจะหาผมเจอหรือเปล่าเพราะว่ารอบที่แล้วเขาหายตัวไปรอบนี้ผมหายตัวไปบ้างแล้วผมทิ้งคำใบ้ไว้หนึ่งอย่างนะฮะผมซ่อนอย่างนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะฮะทุกคนรอดูกันว่าเขาจะหาผมเจอไหมทุกคน
ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่กันที่เมกาฮาร์เบอร์แลนด์สาขาไลฟ์สโตร์เดอะมอลล์บางกะปิเรียบร้อยแล้วค่ะ คือ คือตอนแรกอะเราจะมาเล่นกันแต่ประเด็นคือตอนนี้เราต้องทำภารกิจในการมาหาพ่อหนุ่มแมงกะพรุน
แต่แถวนี้ก็มีความเป็นตามีปะ
มันมีปะการัง
ปะ การังเนี่ย
ตอนนี้นะคะโซนที่เราสงสัยมันมี2โซนคือเมกาฮาร์เบอร์แลนด์บริเวณนี้ทุกคนแต่ว่าเราต้องหาบริเวณนี้ก่อนเพราะอีกบริเวณนึงอะมันจะเป็นฮาร์เบอร์ไอแลนด์ซึ่งโซนนั้นอะมันจะต้องตัวเปียกแล้วถ้าตัวเปียกเราก็จะไม่ได้เข้ามาในนี้เพราะฉะนั้นเราจะปูพรมค้นหาบริเวณนี้ให้ทั่วก่อน
ไม่ได้
<laughs> แน่ใจนะว่ากำลังอยากหาย <laughs> ปฏิบัติการค้นหาภาณุเริ่มค่ะทุกคนว่าวันนี้เราจะเจอปะ
ใครเอาถั่วฝักยาวไปแขวนตรงนั้น
ป้าตรงไหนที่จะดูเป็นหน้าตาแบบนี้
ตรงลมตรงลมตรงลำตรงนู้นที่ลมลูกบอลแบบเนี้ย
อ๋อที่คุณบอกว่าเป็นลมแล้วแบบ
อยู่ในนี้เหรอ
มีแม่ตรงนู้นี
ม
เดินไปทางไหน
ปะ ไปทางไหนอะ
มันทางนี้กับแม่
<laughs> นี่ไงแถวนี้แหละนี่แหละอะไรอะไหนบอลไหน
เฮ้ยอันนี้แมงกะพรุนป้านี่แมงกะพรุนป้า
ไหนแมงกะพรุน <laughs> ผมเจอแต่ซาลาแมนเดอร์เต็มไปหมดเลยอะ
ทางไปเครื่องเล่นชั้น 3 go to main play third You have 1 minute เฟิร์นตาม สี
No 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 no
อะไรอะ
no no
พี่เอกหายากมากพี่เอกอยู่ไหนอะพี่เอกอยู่ไหน
ภาณุ
ไปดีกว่า
ยังไม่จบอ่ะไปละ
ไปเถอะ
พี่แป้งไหลแล้ว
คุณนำทางสิคุณเชียร์ฮาร์เบอร์แลนด์อ่ะ
ได้ ผมไม่รู้ทางผมเล่นอย่างเดียว <laughs> นี่มีที่ไหนล่ะเบน
อ้าว
ไม่มีเลยไม่มี
ไหนอะแล้วมันออกมายังไงอะ
เนี่ยถ้าเรากดมันจะเป็นแบบนี้พี่แป้งหนุกมากอันเนี้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ไปเร็ว
พี่เอกพี่เอกอยู่ไหน
สนุกมาก
เอ้ยอยู่ตรงนี้แหละ
อันนี้คือหาแล้วจริง ๆ ใช่ไหม
คือฟังนะเราไม่จริงจังอะไรเลยตอนเนี้ย
คุณลองมาพูดที่ซ่อนของคุณครั้งก่อนกันว่าพวกคุณซ่อนที่ไหนมีที่ที่เก่งเคยซ่อนจะอยู่ในซอกหลังกระทิงก๊อฟซ่อนไหน
ใช่ สไลด์
รูสไลเดอร์ เดี๋ยวลองไปดูพลอยซ่อน
ไฟซ่อนตรงสีส้ม
อันนี้คือ
หลุมอากาศ
ข้างๆกันเค้กซ่อนที่
สไลเดอร์สีขาว
สไลเดอร์ขาว
เรือนี้มันคือเบาะนั่งกระทิงตรงนี้ป่ะ
แล้วก็อันนี้คือตดพี่เอกที่ตดออกมาเพราะว่าเล่นกระทิงแล้วเครียดจัดแล้วก็ปูดปูดปูดขึ้นมา
อ้าวเมื่อกี้เราผ่านกระทิงมายัง
ยังกระทิงอยู่ตรงนี้
ไปเราจะดำเนินการทะลวงสไลเดอร์คนละอันนะทุกคนเดี๋ยวหลังจากที่หาที่กระทิงถ้าไม่เจอนะคะจะส่งทุกคนไปลงสไลเดอร์คนละอันจะได้แบ่งกันมึนหัว
โอ้โห
เอาเลย
<laughs> ไหนนี่ไงกระทิง
ไอเบสอาจจะต้องเล่นกระทิงสักรอบ
ใช
เฮ้ยไม่เอา
่
เผื่อพี่เอกซ่อนอยู่ในกระทิงโห
ไอ้ก๊อฟตัวหนึ่งไอ้เบสตัวหนึ่งแล้ว
เคยเล่นแล้วนะ
ใช่เคยเล่นแล้วค่ะพี่
เล่นอีก
ไม่เคยเล่นของจริงแล้วขี่ควาย
อันนี้ของปลอมไม่เหมือนกัน
หล่นช่วยหน่อยเร็ว
ไปแล้วสู้ๆนะใครชนะพี่
ว้าว ก๊อฟมันพยศก๊อฟ
แตนตะรันตะรันตะรันตะแตนตะรันตะรัน
เอาแรงๆเลย
พี่ขาพี่แรง
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อ
ไอ้จ๊อบทำไมไม่เก่งเลย
เบสสู้ๆไอ้จ๊อบตกแล้ว
หนูได้15,000ไหมได้15,000เอา
แรงๆเลยเฮีย
หนูจะตาย
เสร็จแล้วเหรอ
ไม่เจอพี่เอกไม่อยู่
โอเคไม่เป็นไร
ซะด้วย
มีตรงนู้นเองมันมีตรงนู้นที่เก่งซ่อนครั้งก่อนเราต้องไปหาไหนไหนไหนทางไหนทางไหน นี่เห็นไหมมีไหมข้างในมีภาณุไหม
ไม่มีแล้วพี่
โอเคเก่งอยู่นี่ไว้ก่อนนะ
เอกอยู่นี่หรือเปล่า
ไปเข้าไปดูสิ
เอางี้นะปล่อยพี่เอกไปก่อนเราเล่นสัก2 ชั่วโมงได้ป่ะ หนุกเกิน พี่เอก
ภาณุอยู่ไหน ภาณุอยู่ไหนหาไม่เจอเลย
เหนื่อยอะ เขาไม่อยู่พี่
คือสรุปนะแกอยู่ที่สตูหรือเปล่า
ออกมาหรือเปล่า
แล้วเราออกมา
นั่งเล่นวาโลอยู่ในห้องหรือเปล่า
ตุ้ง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 อยู่ไป
ไปสไลเดอร์ภาณุกลัวความสูงนะสไลเดอร์ที่เขาเล่นก็จะเป็นสไลเดอร์เด็กน้อยเราจะไม่เล่น
เขาอาจจะคลานไปจากล่างก็ได้
อ๋อเขาคลานไปกลางอยู่กลางคอนี่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ต่อไปอะสไลเดอร์สูงๆอะต้องเป็นน้องพลอยกับน้องเค้กแล้ว จัดพี่เฟิร์น
ถ้าพี่ถีบไปพี่จะถีบภาณุป่ะ
ไม่มีนี่ไงคนโล่งๆเลย
ไม่มีเหรอ
ได้ไหม
ได้วู้ สนุกไม่มีอันนี้ไม่มีไปเราไปอันต่อไป
ตอนนี้รอประมาณจะเป็นชั่วโมงทุกคนตัวจะเปื่อยยังหาผมไม่เจอเลยนะทุกคน โอ้ขนาดซ่อนง่ายๆแล้วคำใบ้ก็ง่ายๆไปหายตัวไปแบบชิวๆอย่างเงี้ยทุกคน
โอ้คุณส่องจากที่สูงเด้
เฮ้ยตรงนี้แทบจะสูงสุดของฮาร์เบอร์แลนด์แล้วนะทุกคนคุณคิดว่าตรงนี้ไม่มีนี่ดูดิไม่มีตาข่าย
อุ้ยโอ้โหเสียว
จินตนาการไม่มีตาข่ายเบน
ครับ
จินตนาการว่าตรงนี้ไม่มีตาข่าย
อุ้ย
เสียวขาว่ะ
เฮ้ยเขาให้ไปแล้ว
ไปแล้วเขาให้ไปแล้วไปสกันว้าว finish มาแล้ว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 สองลูกสองลูก กด finish กด finish กด finish ข้างนู้นข้างนู้นนู้นนู้น ข้างหลัง
พร้อมกันพร้อมกัน มาแล้ว โอ้ยพี่
ไม่เร็วจังวะ
พี่ก๊อฟจะไปโผล่สวนน้ำแล้ว
ไป
โอ้ย
คุณคือผมเราว่าเราวนมาที่เดิมแล้วนะคุณเอาไง
นั่นดิผมก็งงอันไหนสีขาวมันอยู่นู่น
โอ้
แล้วคือเราจะหาทั่วได้ไงในเมื่อเมกาฮาร์เบอร์แลนด์มันใหญ่ขนาดนี้
จริงไปโซนขนมแม่หิวอ่ะ
ใหญ่มาก
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ
มากี่ท่านคะ 100 ค่ะ
80 ล้านท่านค่ะ
ขึ้นได้เลยเดี๋ยวพนักงานจะรอด้านล่างเพราะพนักงานเคยเล่นแล้ว
พนักงานไม่เล่นค่ะพนักงาน
อันนี้เป็นพนักงานต้องซ้อมเล่นให้ดูก่อนค่ะ
อยากจะทราบว่าเล่นยังไง ไปค่ะทุกคนค่ะ
ไอ้ก้าไปไหนไปไหนน้อง
น้องทางนี้ครับผม
โอ้มันเสียสีป่ะน่ะ
บอกแล้วเป็นลมพี่ก๊อฟน็อกแบบนี้เลย
โอเคโอเค สนุกมากลงมาแล้วสนุกมาก ต้องบอก ไม่อยู่ภาณุมันกลัวความสูง
นั่นน่ะดิหรือว่าเขาไปนั่งเล่นของเล่นเด็กข้างบน
หรือไปโซนเด็ก
ไปดูไหม
ไป
เอาไป
เฮ้ย
ลูกศรมันอยู่ทางนี้นะ
คุณผมเจอแมงกะพรุนแล้ว
เฮ้ยนี่ไงจริง
มันเหมือนมาก
เทียบ เทียบเทียบเทียบดิ
มันมีหางออกมาเหมือนกันเลยนี่
ก็
แต่นี่มี1 2 3 4 5นี่มี1 2 3 4ไม่ใช่ตัวนี้
มันแอบอยู่ข้างหลังหรือเปล่า
ยืนยันคำเดิมว่าเหมือนตดพี่เอกมากกว่าแมงกะพรุน
เฮ้ยฝั่งนี้ก็น่าเล่นเหมือนกันนะเนี่ยผมอยากเล่นโซนอันนั้นน่ะคุณที่เขาทำอาหารน่ะ
คุณหรือว่าพี่เอกจะอยู่ในตัวนี้
ภาณุโดนงูกินเข้าไปหรือเปล่าอ่ะ
อุ้ย น่ารักจัง ไปแล้วน้อง ไม่เป็นไรนะจอดไว้ก่อน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย 1 2 3ยกที่หนึ่ง
หยิบลูกคว้าไปเรื่อยคุณอันนี้มันช่วยใครได้บ้างนะไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มีอ่ะพี่ทับทิม คุณเราจะไปหาที่ไหนต่อ
ไม่มีหรอ ถ้าไม่มีเราก็ต้องบุกฮาร์เบอร์ไอแลนด์กันแล้วค่ะไม่มีใช่ไหม
อยากเปียก
ไปค่ะเปลี่ยนชุดลงฮาร์เบอร์ไอแลนด์กันค่ะผมว่าภาณุอยู่ฝั่งโน้นตอนนี้นะคะก็เปลี่ยนเสื้อมาอยู่ที่ฮาร์เบอร์ไอแลนด์กันเรียบร้อยแล้วคือจะบอกว่าเราต้องมาหาที่นี่แล้ว แล้วซึ่งถ้าไม่มีที่นี่เราไม่สามารถย้อนกลับไปที่เมกาฮาร์เบอร์แลนด์ได้อีกแล้วเพราะเราจะเปียกก็คือเขาต้องอยู่ตรงนั้นจนถึงเย็นเราถึงจะย้อนกลับไปหาเขาได้
ก็ปล่อยเข้าไป
เฮ้ยโอเคนะ
อาบน้ำก่อนเพราะที่นี่มีที่อาบน้ำให้นะคะ
มี
สะดวกสบายครบครันสุด
สุดๆเครื่องเป่าผมเป่าอะไรมีหมด
ๆมา
จริงเหรอ
โอ้ยเรามาดูกันอีกทีนึง
อันนี้อาจจะเป็นไปได้นะมีความส่วนน้ำอยู่
ใช่มีนี่และนี่
ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยมันคืออะไร
มันมีบ่อไหนที่มีน้ำพุขึ้นมาปะวะมันไม่มีน้ำพุร้อนแต่ว่ามันมีจุดที่มีน้ำพุขึ้นมาอยู่
แล้วมันมีเหรอ
มี
นะ
เฮ้ย
ไปดูจุดนั้นกันก่อนดีกว่าวันนี้ผมลงน้ำได้แล้วค่ะทุกคน นี่คุณนี่จุดนี้น้ำพุ
เฮ้ยรูปเหมือนนะ
ใช่ ไปดูกันดีกว่าข้างในนี้ต้องเข้าไปแต่ว่ามันเห็นหมดนะคุณมันเห็นหมดว่ามีหรือไม่มี
มันไม่มีอะดิ
ทุกคนทาทิมิกับวิบัติมาเล่นน้ำนะคะวันนี้ดู
โอ้ ยดูดิแก้มแดงกันมาก
ไปซื้อกันได้ตรงนี้ค่ะ อุ้ยอันนี้ครั้งที่แล้วผมอยากมามากแต่ผมไม่ได้มาอุ้ยนี่ไงคุณนี่ใครมาตกปลาแถวนี้คะคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยอันนี้เรียกว่าอะไรสุภาษิตไทย
มือไม่พายเอาเท้าลาน้ำ
จับปลาสองมือ
มีทรายเล่นด้วยคุณ
ไปเดี๋ยวเราไปหาพี่เอกกัน
นี่ไม่มีพี่เอกมา มันมาจริง ดีใจเลยวะ
ไปเราไปหาพ่อกัน
โอเคไปไหนยังไม่มีโซนที่ดูเป็นผู้ใหญ่เลยเหรอ
ฝั่งนู้นขาแตงสวนน้ำที่นี่มีทั้งหมด7โซนไงล่ะ
จริงเหรอมี7โซนเลยเหรอใช่7โซน
แล้วเราอยู่ลอยฟ้าด้วย
เขาจะเจอเราแล้วเรากำลังหันหลังนี้ เดินหนีก่อนเดี๋ยวเขาไม่เดี๋ยวเขาเดินเจอเราแล้วทุกคน เอ้าเขาไปแล้วทุกคน
Amazing มากคุณต้องกดปุ่มเขียว ภาณุอยู่ไหนอะ
นี่เหมือนได้เก่งเจอ เหมือนได้เก่งเจอเรา แต่ไม่รู้ว่าเขาได้มองเราหรือเปล่า
มีคนอิจฉานะคะ
รักกันมากไหม
อิจฉาทำไมเขามีหมาเด็ก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เฮ้ยทำไมเราไม่ลองถามน้องเขาดูว่าเห็นพี่เอกหรือเปล่า
น้องๆเห็นพี่เอกภาณุพงษ์ไหม เขาปีนไปแล้วเขาปีนไปแล้ว
ไปไหนอะ อีกคนบอกปีนอีกคนบอกอยู่ตรงโน้นหลอกอะเนี่ย
ในน้ำหรืออยู่บนบก ว้ายอยู่ในน้ำถ้านั้นเราวิ่งเลียบตามเส้นนี้ไหม
เฮ้ยเขานอนกินอยู่บนถุงน้ำ
เอาเหรอถ้าไม่เจอนะเดี๋ยวโดนกินตับ
ตอนนี้ผ่านเวลาไปเกือบชั่วโมงครึ่งแล้วยังไม่เจอเราเลยครับแต่ว่าเมื่อกี้ผมเจอที่สวนน้ำแล้วทุกคน
นี่ไงน้องบอกว่ารออยู่ในน้ำด้านล่างเพราะฉะนั้นเราจะผ่านทางนี้
ไม่ถ้าสมมติว่าแบบอันเนี้ยมันหมุนไปแล้วรอบนึงแล้วคนจะลอยต่อให้เราหาเจอเหรอ
ไม่สามารถโดนน้ำได้ เราก็ยกเลิกการค้นหาพี่เอกไหม
เราเล่นกันดีกว่า
เราเล่นเลยได้ไหม
ไม่ต้องหาแล้ว
มาแน่มันมาแน่น้องคนนี้มาแน่ คนอื่นเขาหลบกัน
เฮ้ย เขามากันแล้วทุกคน
รถไม่จริงดิ
อะไรเฮ้ยเห็นแล้วคุณ
อยู่กับพี่ แล้วพี่หมุนรอบๆอาราว
คืออะไร
โอ้ยพี่เดียวเห็นยัง
อะไร
คือรอเป็นประมาณ2 ชั่วโมงอ่ะจนจะแสบตาตายแล้ว
รอจนเปื่อยแล้ว
คำใบ้ดูดีๆเหมือนไหมเนี่ย
อะไรอ่ะ
เป็นเส้นๆลงมาในอ่าง
ไม่เดี๋ยวถามก่อนคุณวาดอะไร
ว่ายังไงเส้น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 ลงมา
ผมเจอแต่แมงกะพรุนที่คุณวาดอ่ะ
คุณวาดปลอมมาก
คุณลองมองภาพนี้เนี่ยเป็นเส้นๆลงมา
ไม่ใช่เลย
เห็นป่ะไอ้เก่งบอกว่าเหมือนเลย
อยู่พี่
สามารถโยนตามเขา
แต่ตรงไหนมันเป็นเส้นๆเห็นไหมเฟิร์น
เหมือนตรงไหนเนี่ย
นี่ไง
โอ้โหแล้วสระมันวงกลมตรงไหนอ่ะ
ก็เป็นสระน้ำไง
โอ้โห
เป็นเส้นๆลงมา
หนูว่าตดยังเป็นไปได้กว่าอีก
วันหลังไม่เล่นคนเดียวเลยนะถ้าขับไปเป็นอย่างเงี้ยเจอแล้วเราต้องถ่ายคลิปต่อ
ได้เพราะว่าผมบอกว่าถ้าคุณเจอผมผมจะถ่ายคลิปด้วยตอนนี้ผมจะลืมตาไม่ขึ้นอยู่แล้ว
เพราะคุณมีขี้ตา อีกข้างนึง โอเคทุกคนเราหาภาณุเจอนะคะทำภารกิจสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นต่อไปเราจะไปเจอกับรายการที่ทุกคนขอเข้ามาเยอะมากและเราไม่ได้ถ่ายกันสักทีนะคะทุกคนนั่นคือรายการนักล่าค่าหัวค่ะทุกคนมันเริ่มแล้วค่ะทุกคนวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณสถานที่นะคะเมกาฮาร์เบอร์แลนด์นะคะแล้วก็ฮาร์เบอร์ไอแลนด์นะคะที่ให้เราเข้ามาถ่ายทำนะคะทุกคนจะบอกว่าฮาร์เบอร์ไอแลนด์เขาเปิดแล้วนะทุกคนเปิดใหม่แล้วมีสวนสนุกให้เล่น7โซนสไลเดอร์มีแต่แบบสนุกสนุกทั้งนั้นเลยเป็นสวนน้ำลอยฟ้าด้วยนะคะทุกคนที่สำคัญคือแบบวิวสวยมากเครื่องเล่นมีความปลอดภัยมาตรฐานระดับโลกนะทุกคนเพราะฉะนั้นทุกคนเข้ามาเล่นกันได้นะคะสนุกมากอยู่ที่ The Mall Life Store บางกะปินะคะทุกคนมาเล่นกันได้ค่ะทุกคนมาเล่นกันเยอะๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะกับนักล่าค่าหัวค่ะวันนี้ก็ subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย